ลูกไปเรียนในตัวเมืองทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียนนะ
ทำไมทีตอนพี่ชายเข้าไปเรียนในตัวเมืองอะไม่เห็นต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำงานหาเงินแบบหนูด้วยอะ
ก็พ่อเขาเป็นพี่ชายเธอไงรีบๆไปเดี๋ยวไม่ทันรถ
พ่อลำเอียงหนูเกลียดพ่อ
ฮัลโหลชบาลูก พ่อได้ยินมาว่าเรียนมหาวิทยาลัยมีเวลาว่างเยอะลูกก็ขยันทำโอทีให้มากๆหน่อยนะ ค่าเทอมหน้าพ่อก็ไม่มีให้ลูกนะ
หนูก็ไม่เคยคิดหวังอะไรจากพ่ออยู่แล้ว ฮัลโหล มีเรื่องอะไรรีบพูดมา
ชบา ช่วงนี้ลูกว่างบ้างไหมถ้ามีเวลาว่างกลับมาหาพี่ชายมาเที่ยวหาพี่ชายบ้างสิ
ไม่มีเวลาว่างหรอกพ่อหนูทำงานหาค่าเทอมอยู่
งั้นช่วยคุยกับพี่ชายสักคำสองคำได้ไหม
นี่คุณชายของบ้านกลับไปพักร้อนที่บ้านแล้วเหรอ คงนอนตีพุงอยู่บ้านสบายเลยสินะ หนูไม่ว่างอ่ะแค่นี้นะ
ฉันจะต้องพิสูจน์ให้พ่อเห็นให้ได้ ว่าคนอย่างฉันน่ะไม่ได้ด้อยไปกว่าลูกชายของพ่อเลย
เมย เดี๋ยวคุณเตรียมรถให้ฉันคันหนึ่งนะ ฉันจะกลับไปเที่ยวหาพ่อ ฉันจะทำให้พ่อได้รู้ ว่าฉันอะไม่ได้ด้อยไปกว่าพี่ชายของฉันเลย
ได้ค่ะเจ้านาย
อ้าวพี่ท็อปทำไมมากวาดอยู่หน้าบ้านหนูอะ
เอ้าชบาเธอไม่รู้จริงเหรอ เมื่อ3 ปีก่อนอ่ะพ่อเธอต้องหาเงินเพื่อรักษาพี่ชายเธอ เลยขายบ้านหลังเนี้ยให้ผมแล้ว
รักษาพี่ชายหนู
ใช่
แล้วพี่ชายหนูเป็นอะไรอะ
เอ้า ก็ช่วงที่ชบาเข้าเรียนมหาลัยใหม่ๆไง
ลุงใจเย็นๆนะครับ ลูกคุณลุงเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
เป็นไปไม่ได้ ลูกลุงยังหนุ่มยังแน่นจะเป็นโรคนี้ได้ไง
พ่อ น้องเพิ่งสอบติดมหาลัย ถ้าน้องรู้เรื่องนี้แล้ว กลัวว่าน้องจะไม่เรียนต่อ ผมรู้ว่าผมอยู่ได้อีกไม่นาน พ่อช่วยโทรหาน้องให้หน่อยได้ไหม ผมอยากจะคุยกับน้องเป็นครั้งสุดท้าย
หนูไม่ว่างอ่ะ แค่นี้นะ
พี่ชายเธอป่วยได้2 ปีกว่าแกก็จากไปแล้ว เออใช่รอตรงนี้แป๊บนึงนะ นี่เป็นจดหมายที่พี่เธอฝากไว้ให้อ่ะพี่เธอบอกว่าวันไหนเธอกลับมาเอาไว้ให้เธอ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
ไงน้องรัก ถ้าถึงวันที่น้องได้เปิดอ่านจดหมายนี้ พี่คงไม่อยู่แล้ว หวังว่าน้องจะให้อภัยพี่ที่พี่ปิดบังเรื่องราวทั้งหมด พอพี่รู้การรักษาในครั้งนี้จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมาก และอาจจะรักษาไม่หาย พี่ก็กลัวมากจริงๆ แล้วน้องห้ามเกลียดพ่อนะ ที่จริงแล้วพ่อรักน้องมากนะ
หนูเกลียดพ่อ
ขอโทษนะน้องชบา ที่พี่ไม่สามารถอยู่ดูแลน้องได้อีกต่อไป จากพี่ชายที่แสนดี
หนูขอโทษ
ในวันนี้ที่ฉันกลับมา ฉันก็ไม่เหลือครอบครัวอีกแล้ว
พ่อ พ่ออยู่ไหนอะ
พ่ออยู่บ้านลูก
พ่อสบายดีไหม
พ่อสบายดี
พ่อสบายดีแล้วพ่อมาเก็บขวดขายแบบนี้ทำไม พ่อขอโทษ หนูผิดเอง หนูเคยคิดอยากเอาชนะพี่ จนลืมว่าพ่อทำอะไรให้หนูบ้าง เพราะหนูโฟกัสแต่สิ่งที่พ่อทำให้พี่อะ จนวันนี้ที่พี่ไม่อยู่แล้ว หนูถึงได้รู้ ว่าพ่อกับพี่รักหนูแค่ไหนอะ หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร พ่อรักลูกนะ ไม่เป็นไรลูก พ่อรักลูกนะ
กลับบ้านเรากันเถอะนะพ่อ ต่อจากนี้หนูจะดูแลพ่อเอง